ครับครับเพื่อนครับ
หัวกลมๆหัวแก้มสวดๆจะเนี่ยตัวก้านยากที่สุด
อ๋อครับนี่ครับดูครับพอเขาลุ่มเขาน้อยๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับพามาดูกวางครับอ๋อครับวันนี้ลุงเชษได้มาหลายครับ กี่บาทครับตัวนี้ครับ
140ครับ
ดูนะครับ นี่ครับ140ครับเพื่อนๆครับ
สมกว้างตัวนี้สม7 เมตร
โอ้ครับงามขนาดครับนะ นี่ครับแก้มหนาครับ แก้มหนาหัวสูงครับ เขาลุ่มนี่ยาวกว่าเขาบนกันครับโอ้ถ้าเขาลุ่มยาวนี่ได้เปรียบนะครับ
อ้าวขอบคุณลุง
อยู่ไหนครับน้องครับ อยู่ไหนครับบ้าน
อยู่ถึงพุ่นครับ
อยู่ถึงบนโอ้มาถึงภูซางให้แล้วเนาะอ๋อ มาอุดหนุนลุงเชษเนาะ มีบ้านมีกี่ตัว
มีสองตัวครับ
สองตัวถ้าพูดมีหลงก็มีหลงจนกันก็
เอ๊ะ จนกับเพื่อนๆเนี่ยครับ
นั่นเป็นรองเท้าหนึ่ง
เนาะ จนก็เปลี่ยนๆนี่เนาะ
ไอ้เขาเบี้ยวเขาติดลุงเสียไป
นี่อยู่บ้านไหนครับน้อง
อยู่ของแจ้ครับ
โอ้วันของใจถึงนี่เนาะวันของใจเด็กกุ้งนะกันนะ นั่นก็
อัน
เออนั่น เป็นบ้านไหนก็
เลยบ้านดอยอีสานไปหน่อยนะครับ
อ๋อเลยได้สารไปน้อยหนึ่งอ๋อห้องแจ้เนาะครับครับ เออรถงามขนาด <laughs> มากี่คนครับ
เร็วครับ
คนเดียวอ๋อได้กวางมาแล้วครับ
ไว้ สามหนองนะครับแต่ผมบ้านลุง
อ๋อมาสามรอบแล้วแหละ อ๋อครับครับ อ๋อแฟนคลับตัวจริงของลุงเชษมาหาลุงเชษสามรอบแล้วบอกป้าลุงเชษว่า วันนี้ลุงเชษได้กวางมาหลายครับ
เกือบจะเก็บแล้วลุงเสร็จ
อ๋อ
ใช่ทำน้อยบัดตันละ
ลุงเชษมาแต่เจ้าแล้วก็ครับนี่
มาตั้งแต่ตอนนี้มากว่ามาชั่วโมงละนี่นะ
อ๋อครับวันนี้สวัสดีครับลุงเชษครับลุงเชษสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
มาขอกวางลุงเชษครับวันนี้
วันนั้น บ้านดันเมือง
เป็นเมืองเหรอครับ
เขาไปโจรเป็นรองเสาหนึ่ง ไอ้เขาเบี้ยวนะเขาเบี้ยว
ครับ
เป็นพวงข้างออกไอ้สีออกยางมังคุดเนี่ย จนพอบ่มี ไข่ร้องบ่มีไข่กล้าร้องตัวเนาะเสาหนึ่งพลิกชนะ
เป็นรองสาวหนึ่งปิกมาชนะ
พลิกมาชนะ
โอ
มัน้เน็บ ของมันเบี้ยวมันเจ็บอ่ะ
ครับครับ
เขาเบี้ยวลักษณะมัน ไม่นี่ตัวนะ
เนี่ยดูแล้วครับ
มันเจ็บมันพอหน่อย
ตัวอย่าง วันนี้กวางลุงเชษมากี่ตัวนี่
ลักษณะมัน จะเจ็บครับ
หนึ่งสองสาม
ลักษณะจะนี่
นะครับ
เป็นกวงเลยว่านี้เจ็บเลยครับมันเบี้ยวออกมาจะนี่นะ
อ๋อมันดี คล้ายๆว่านี่ปลาเล็ดไอ้เนาะ
แม่นครับมันปลาแรดมัน
ครับพอครับไปเปลี่ยนครับ
เนี่ยมันแบบว่า เนี่ยทากับบีบทามันจะเจ็บเลย
อ๋อนี่กวางเขาเบี้ยวเนาะถ้ามันได้บีบแล้วมันบีบคล้ายๆบีบปลาเล็ดนี่เนาะ
มันบีบมันเนี่ยมันแบบว่าแห้ง
ครับ
เวลามันเนี่ยมันจะแห้ง
ตัวนี้หัวสูงขนาดลงเสียเนาะ
หัวสูง
โอ้ตั้งเขาหลุมก็ได้เปรียบเขาหลุมยาวด้วย
เป็นกวงที่ว่า จะได้ เพราะว่าในปกตินี่มันเป็นกวงเดียวว่า ก้านกวงยากขนาดกวงสงนี่
อ๋อครับ โอ้ย
เขาคือว่าตั้งลมมันน้อยๆนี่เขาบนใหญ่นี่คือว่าเป็นคือว่า มาตาม คล้ายๆมาตามปกติเพิ่นอ่ะ
อ๋อตามปกติ ก้านยากเนาะกวางลักษณะนี้นะครับ
ก้านยากครับก้านยาก
ครับครับเพื่อนครับ
หัวกลมๆหัวแก้มสวดๆจีเนี่ยคือว่าก้านยากที่สุด
อ๋อครับนี่ครับดูครับพอเขาลุ่มเขาน้อยๆนี่นะครับเป็นเพื่อน ต้องบนหัวสูงครับ แก้มหนาครับนี่ครับดูแก้มนะครับ
อ๋อมันจะ คล้ายๆไอ้ รถไอ้อย่างไอ้รถตักขยะรถไอ้นั่นครับ รถไอ้จอขยะ
ครับครับ
แบบนี้เนาะครับเนาะ คือเป็นกวงยาเจ็บ
นี่ครับรู้ถ้าเขาเบี้ยวจะนี่
ตึงเจ็บตึงอด
เขาเบี้ยวจะนี่ปลายเขาเนี่ยจะจนก่อนนะครับเนาะ
คือสง แม่น
ปลายเขาข้างหนึ่งนะครับเนาะ
เวลามันหนีบนี่มันจะมาพอดีเลยว่ามันสั้นมาน้อยเดียว
ครับครับ
เป็นสงเดียวว่าคือหนีบ พองับปุ๊บนี่เจ็บขนาด
ครับ ตัวนี้ลุงเชษขายอะไรครับนี่
ตอนนี้ลุงเชษขาย200แต่ว่าต่อรองได้
200 อ๋อครับ
10 บาท 20 บาทลุงเสกก็ปล่อยได้
ครับครับนี่ครับเป็นเพื่อนจะมาหาลุงเชษก็
ถ้าว่า
ที่ หน้าสถานีตำรวจภูธรภูซางนะครับ นี่ข้างเซเว่นนี่ครับ อยู่ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ เบอร์โทรลุงเชษก็บอกไปแล้วในคลิปก่อนนะครับเอาบอกแหมกำนะครับนี่ครับ
เบอร์โทรลุงเชษ
ลุงเชษบอกแหมกำนะครับ
093ครับ1838022
ครับผมก็ลงไว้ใต้จอนะครับเพื่อนๆครับ
ครับ นี้ดอกคำใต้หนึ่งเจ้าสั่งตัวเมียลุงเชษไปตัวหนึ่ง
ครับกลับมาก่อนครับ
เดี๋ยววันหกลุงเชษจะส่งไปดอกคำใต้ตัวแม่ครับ
ส่งจะไหนครับลุงเชษครับ
ส่งไปตั้งไปรษณีย์ครับ
โอ้ต้องใส่กล่องอย่างดีเลยนะครับเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้มีปางมดแดงนี่มาสั่งแหม5 ตัวครับ
โอ้ตัวแม่เป็นแม่พันธุ์เลยครับ
ตัวแม่ครับ แม่พันธุ์ครับเฮือนปุ๊บ ออกมาเลย
อ๋อ ตัวแม่ตีวันนั้นนะครับ
คือว่าสายเพาะนะครับสายเพาะเอามาไขว้กับปลาครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นปลาโตปลานี่มันจะบอกว่าไข่ดีครับ
อ๋อต้องเอา
เพราะบางทีเขาได้ ยังตามรถไฟเนี่ยบางทีอาจมันจะเป็นกวงจี้อย่างมาเฮือนคนที่ไหน
อ๋อครับไม่ละ
จะอัน คือเขาบอกโหมันว่า
ถ้า
ตัวที่มาเฮือนมันตัวแรกมันเป็นกวงจะได้
อ๋อมัน
เพราะว่ายังกวงเตี่ยเขาเพาะสายเพาะนี่เขาเอามาอีลุ่มนี่คือมันยังไม่ได้เฮือนเตี่ย เพราะการเกิดมันนี่คือกวงเพาะนี่มันระดับไอ้กวงกี้นี่มันจะบอกใครมี
ครับเอามาผสมพันธุ์โดยตรงเลยนะครับเนาะ
มาไฟกับปลา ผมก็มาไขว้กับอันของผู้กองแมวเนี่ย
อ๋อครับ
คือตัวแม่นี่ของผู้กองแมวครับหน้าโรงเรียนภูสังนั่นนะ
อ๋อครับครับ
ครับ ผมสั่งผู้กองแมวมา
อ๋อครับ
แต่บางทีแกก็เอาปลาผมไปไขว้
เดี๋ยว อ๋อครับครับ
ครับผม
นับกวางลงเฉดก่อนวันนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ตัวครับเพื่อนๆวันนี้ครับ นี่ป้าเพื่อนๆมาดูกวางลงเฉด
ลุงเสียดออกมาเสาเจ็ดตัว
อ๋อวันนี้เอามาเสา7ตัว
ครับ ขายไปเข้าตัวแล้วครับ
เก้าตัวแล้วครับเพื่อนๆครับ
เข้าตัว
แสดงว่ากวางลงเฉดนี่บ่ธรรมดาครับเพื่อนๆครับ บ่ธรรมดาแล้วครับ
นี่ตัวนั่นปางมดแดงนี่เอาไปนั่น ตัวนั้นใหญ่สุดเลยครับ ใหญ่สุดส่งสุด
ขาย ไปตัวไหนครับปลาหมูแดงนี่
ขายไป 200ปลายครับตัวนั้นมัน คือปลายเขามันจะวิ่นน้อยตัวนั้นครับ
อ๋อครับครับ แต่ 200 ปลายยังได้ขายอยู่เนาะ
ปลายเขามันวิ่น ครับแต่มันเสียตัวเสียกัน เอาเป็นคนกับเป็นห้องจะได้ครับมีร่องรอยต่อสู้มาเอาเป็นมวยนะ
ครับ
คือว่า มีบาดแผลอย่างไม้นะ
ครับครับ
เป็นมวยก็คล้ายๆแบบไรรถหรือว่าจะได้
นี่แหละครับตัวโชว์นี่แหละครับพระเอกครับนี่มันก็
ตัวนี้มัน
ไปได้ครับ
โอ้ยโชว์
นี่
ครับตัวนี้ก็นี่อยู่ครับ
โชว์อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับพี่เพื่อนครับนี่ครับ
ไอ้ตัวนี้นี่ก่อมัน เหมือนป้อมันตัวปีแล้วตัว2,000ครับ
โอ้พ่อของเพื่อนปีแล้วตัว2 ปันเนาะ
ครับครับ
นี่ลูกของปีแล้วนะครับเนาะ
ครับครับ
อ๋อครับ
คือพ่อมันทรงแบบนี้เลยตัว2,000ปีแล้วครับ
นะครับนี่เป็นลูกของ ตัว2 ปันปีแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
คือก่อนเกิดนี่พอยังบ่มีอย่างครับแต่มันนิ่ง
ดำดีเนาะ
พ่อมันก็จะนิ่งจะนี่ครับ
ครับครับ
จะบดดิ้นบดช่วงนิ่ง ผมสงดูนี่เขาพอคำเดียวครับมันจะนิ่ง
ครับครับ
จากเวลาเขาลงค้อนครับเขาฟันขึ้นมันจะวิ่ง ช่วงนิ่งๆนะครับ
ตัวพระเอกต้องหลุมนี้แล้วครับลงลูกเจดเอามา
นี่
โชว์สักตัวนะครับ
ครับ
นะครับเป็นๆครับดูครับ
นี่ตัวนี้ครับตัวนี้
นะครับ
อย่างนี้วันนี้ครับตัวนี้คือตัวนี้เวทใหญ่สุดแล้วครับ
ตอนนี้เวทใหญ่ครับเพื่อนๆดูครับให้ลูกเจดโชว์ดูนะครับ
ครับ หัวทรงดีมาครับหัวทรงดีมาแต่
ผมขอกำอยู่ครับ
หัวบุพสูงครับแต่ว่าใหญ่ครับ
นี่ครับหัวบ่สูงแต่ได้
ครับ
ตัวนะครับเนาะ
ตัวได้ครับ
ตัวใหญ่ครับ
คือกับลักษณะก็ อยู่ที่ว่าพอได้อยู่ครับ คือลักษณะได้ครับ
ตัวนี้สวยครับลุงเฉดครับ
ตัวนี้200ครับ
ตัวนี้200มาหาลุงเฉดได้นะครับ
ครับ200ครับ
ครับยังบ่มีเจ้าของด้วยนะครับตัวนี้ครับ
ครับ
มาแอลหาลุงเฉดได้ครับ
ตัวนี้มา วันวาครับตัวนี้มาวันวา
โอ้นี่ได้มาแต่ว่านะครับ
ครับ
อ่านไปดูกวางเหรอครับ
ครับครับ
อ๋อนึกว่าไม่มาดูกวาง นะครับเป็นเพื่อนที่อยากจะได้กวางครับแฟนครับกวางของลุงเชษนะครับ มาที่ ข้างเซเว่นอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ อยู่ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรภูซาง ที่ว่าการอำเภอภูซางครับ ลุงเชษก็จะมาขายอยู่นี่เป็นประจำทุกวันอันอย่างก็ครับลุงเชษ ทุกวัน
มายศแค่วันจันทร์กับวันพฤหัสครับ
อ๋อหยุดแค่วันจันทร์กับวันพฤหัส นะครับ นี่ครับเบอร์โทรลุงเชษครับ เขียนติดโต๊ะนี่ไปเลยครับ 0931838022นะครับ
ครับ
เบอร์ลุงเชษครับ วางงามๆมาแล้วนะครับโอ้ตัวนี้ครับ เอาละ
มาเสือซื้องามขนาด
ตัวนี้เป็นรุ่นกลางๆครับรุ่นกลางๆใหญ่ครับแต่ว่า
ลูกกลางๆเนาะตัวใหญ่ครับแต่เขางามเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับครับ มีหลายรุ่นนะครับ เป็นเพื่อนท่านผู้ชมครับ
ตัวนี้ก็มาใหม่ล่าสุดนี่เหมือนกันครับ
โอ้นี่ไม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้ครับ เพื่อนๆก็เข้ามาแอลพอครับมาพอนะครับมีหลายสูงครับกว้างครับ
ตอนนี้ยังบ่ได้มาเสียงเสียอยู่บ้านยัง10ตัวพิเศษบ่ได้มาเสียงครับบัดนี้
อ๋อ ติบ้านลูกเชษเห็นไหม10ตัวนะครับ10กว่าตัวครับแต่ที่มานี่วันนี้ขายไป
เก้าตัวครับ
9 ตัวแล้วครับเพื่อนๆครับตะกี้ล่าสุด น้องอยู่ที่ มันห้องแจ้ครับก็มาเอาไปเห็นตัวนะครับตะกี้ครับสดๆร้อนๆครับก่อนหน้านี้นะครับ โอ้นี่แหละครับ ขอพอกำเตอะ
ตัวนี้
เหงานะครับเนาะ
มันอ้างบ่ได้ครับตัวนี้
อ๋อ
แต่ทรงมันคล้ายๆตัวที่ขายปันครับแต่ว่าตัวนั้นอ้างได้กว่า ตัวนี้อ้า
อ๋อครับ
เขาขามอย่างบ่ได้เลยครับตัวนี้เขาขามอย่างบ่ได้
ตัวนี้มันเข้าขามาได้นะครับเนาะ
ครับครับ แต่ว่าทรงเวทมาได้ครับแต่ว่า เป็นพวงที่ว่าจะได้ครับ
เวทได้
ใจควิดอย่างเดียว
ครับ
เขาขามเขาอย่างบ่ได้ครับ
ป้าถ้าเขาขามได้นี่ตายก็มันอ่ะนี่เนาะ
ครับครับ
แต่มันจะเข้าขามคนตัวอื่นมาได้เนาะเข้าขามตัวอื่นมาได้
บ่ได้ครับ
แต่ถ้ามันเข้าได้นี่ออกมาได้ไหนครับเนาะ
เขาได้นี่ออกบ่ได้ครับ
โอ้นี่ครับ สูงนี่เขาขามยากถ้าเข้าแล้วจะออกมาได้ครับ ตายย้อนปืนอันนี้เนาะ
ครับ
เขาเข้าออกมาได้นี่นะครับ
ครับ
ครับงามครับตัวนี้ครับ
อันนี้ได้นี่คือว่าจบเลยครับ
ถ้าเข้าได้นี่ตายย้อนเนี่ยครับ พอมันอ้าบอกกว้างครับเนาะ
มาบอกกว้าง
อ้าบอกกว้างแต่กวางทรงนี่ก็คงจะอัน เล่นข่ายนอกนะครับเนาะ
ครับครับ
เล่นข่ายนอกครับ
คือใจเป็นปั๊มกูปั๊มเบิ่นครับตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
ใจกูปั๊ม
กวางผูกปั้มนะครับโอ้ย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 
คือลักษณะท่าทางนี่ก็ถือว่า
เดี๋ยวพระเอกนี่ไปตกยุงหน่อยนี่
ลองจิตใจดีอยู่ลองแบบนี้ครับแต่ว่ามัน นั่นแหละครับ ได้โจรแต่บ่ได้
บอกกวาง ครับ
ครับ
กวางนี่ถือว่าเอาไปเป็นกวางซ่อมได้เนาะ
ครับคงซ่อม
กวางซ่อมนะครับครับ เอาเป็นกวางซ่อมได้ครับ
นี่ลุงเชษฐ์ขายครับตัวนี้
ตัวนี้ปั๊มเนาะ น้องเชษฐ์ขายเนาะตัวนั้นนะครับเนาะ
เพราะว่า ครับแต่ว่า ถ้าคนใดจะเอาไปซ่อมนี่ลุงเชษฐ์ให้มาได้ครับตัวนี้
อ๋อนี่ครับเพื่อนครับเดี๋ยวก่อนนะครับขอโชว์ฮะ
เอาไปแปลงกูซ่อมนี่ลุงเชษฐ์ มีเวทนี่ลุงเชษฐ์ให้ไปซ่อมได้เลยครับตัวนี้
นี่ครับลุงเชษฐ์มาขายนะครับลุงเชษฐ์บอกว่า ถ้าจะเอาไปซ่อมลุงเชษฐ์จะให้ฟรีครับ นี่ครับ วันนี้ครับลองเอาไปเป็นกูซ่อมนะครับ ต้องเวทตัวเดียวกันนี้เนาะถึงจะเอาไปซ่อมได้นะครับ
ครับเวทเดียวก่อนนี้ครับ
ลุงเชษฐ์จะให้ฟรีนะครับมาด่วนเลยนะครับมาวันนี้บตันมาวันผูกก็ได้นะครับ ลุงเชษฐ์ขายอยู่นี่เป็นประจำยกเว้นวันจันทร์กับ
ครับ
วันพฤหัสครับ
ครับ
ลุงเชษฐ์บอกมาเนอะแต่โทรหาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ใต้จอนี่เนอะเป็นครับ น้องคนมาดูกวางครับ นะครับขอเข้าไปทางไหนก่อนนะครับ
มา นี่ไม่เลย ห้อยเขียวๆนี่ด้วยนะไม่หมดเลย ห้อยเล่มน้อยๆ
นี่นะครับน้องเชษ
มันไม่เลย
ดูครับนี่ไม่ล่าสุดเชษว่า
มา ตอนบ่ายนี่ครับนี่ครับตอนบ่ายนี่
นี่มาตอนบ่ายนี่นะ มาน้องนั่นห้องแจนั่นได้เลย พลิกบ้านเลยเนาะ
ครับ
ลูกเมืองเทิงมานะครับเพื่อนๆครับ ตะกี้ก็มาจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับได้พูดแล้วครับ
ไปมาปะลุงเชษครับไปมา2-3 เที่ยว
อ๋อมา2-3 เตือนแล้วผมป้าน้องเชษเลยครับอ๋อครับ เพื่อนๆที่มาหาลุงเชษแล้วบ่เจอบ่ป้าลุงเชษก็เบอร์โทรก็ไว้ใต้จอนะครับ จดไว้เลยครับเพื่อนๆครับนี่อย่างก็โทรหาลุงเชษได้ครับ
ตัวนี้ ลุงเชษขาย80ครับตัวนี้ ไส้เล็กไส้ใหญ่นะครับน้อง ตัว80อยู่นี่2ตัว
คือ
นี่ครับนี่กูมันครับ ลุงเชษได้ มันกินข้าวอันนี้ครับข้าวหนองไหนครับลุงเชษนี่ลุงเชษได้มาตีทำงาน ลุงเชษไปเก็บยั้งทั้งตีทำงานนะครับ กินข้าวหนองไหนนะครับ
ครับตัว80 กันเป็นครับ
หรือว่าคนเท่าห้องเก้าหนองไหนครับ
อากวางครับตัวนี้เนาะ
หรือว่าเก้าหนองไหนครับ
นี่อากว้างขนาด
โอ้อากวางนี่
ครับ
ขอบุญเนอร์หรือว่าอะไรเนี่ย
หัวแก้มเลี่ยมหน้าเลี่ยมเลยครับตัวเลี่ยมมากๆครับตัวนี้ดูเลยครับ
อากวางนี่ถ้าเวียนเลี้ยวนี่
ครับ
ในขอเลยเนาะครับเนาะ
เอาเรื่องครับกองทรงนี่เอาเรื่องเวลา
เวียนเลี้ยวครับ
โกดแล้วเอาเรื่องเลยครับตัวกองทรงนี่ครับ
เวียนเลี้ยวนี่กีบคอบุญเนอร์ครับ
ครับครับ
อากวางทรงนี่นะ
ถ้ามันเกลียดมันนี่มาโมโหมานี่เอาเรื่อง ตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็หัวแก้มดีครับ
งามๆขูดตัวนะครับกวางลุงเชษนี่นะครับ มาแล้วบอกใครปิกไปยังไงนะครับพอกวางลุงเชษนี่ครับ งามหูงามตาครับ
ลักนี่ลุงเสียเก็บไปแล้วเวลานี้นะ
อ๋อแต่ตอนนั้น บอกว่าแล้วนะครับมาเวลานี้นะครับเนาะ
ครับ มีเวลานี่ครับกับป้าลุงเสีย5 โมงครึ่งครับลุงเสียจะเก็บแล้วครับ
ครับครับครับ น้องผู้เลือกอยู่นะครับ วันนี้ลุงเชษขายไป9 ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ขายไป9 ตัวละ กวางลุงเชษนี่งามๆครับ หมดธรรมดานะครับมานี่ได้9 ตัวแล้วครับอยู่บ้านมันก็มีนะลุงเชษเนาะ
บ้านหนึ่ง10 ตัว
โอ
ลุงเสียไปได้เอามา
้ อยู่บ้านแห่ง10 ตัวนะครับ เอาละครับลุงเชษครับวันนี้มาทางนี้ก็รบกวนลุงเชษตัวเองนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับลุงเชษครับขายมันมวนนะครับกวางจนชนะกูดตัวเลยนะครับ